ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
โอ้ย ยืนได้แล้วใช่ไหม
ยืนยืนได้ยัง
ยืนได้ยัง